มาให้ฟุกเปิดให้ฟุกเข้ายาวแล้วเขายาวฟุกเข้าบนนะฟุกเข้ายาวได้
เออ
ไอ้วารอเข้าบนด้วย อีวาเหยียบมันมาดิ
ไอ้เต้ยมาล็อกให้กูหน่อยเต้ย
วารอตามฟุกถ้าฟุกทำได้เคลียร์เข้าบนเลยนะฟุกทำได้เคลียร์เข้าบนนะ วารอด้วยถ้าฟุกทำได้เคลียร์รอเปิดบนเลยนะวาวาเข้าบน
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ตอนนั้นมัน
เคลียร์เข้าบนเลยเคลียร์เปิดบนเลยเปิดเลย
ไม่ทัน
บนนะบนสูง
เอโดน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เออสวยเข้าบีเข้าบีไว้เข้าบีไว้ เต้ยระวังนะเข้าบีไปหันขวากันก่อนหันขวากันก่อน
ข้างแท่นเลยข้าง
เข้า
เออสวย
วา
เออสวย
โอ้ยทำไมเน็ตเป็นเงี้ย
ตามแพ้เหรอ
โอ้ย บัก หน้ากากหลุดแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นดิ
เจ็บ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 
วายแอบล่างไปวายแอบล่างไปวายแอบล่างไป
มาแล้วเข้ามาแล้ว
กลางมากลาง
รอแก้รอแก้กูรอแก้อยู่
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บ
โอ้ไม่ตาย
โอ้
เออสวย
โหมงระเบิด
เอ็
มงระเบิดพอละ
นนะ ไอชานะ
กี้แม่งติดเล่นนี้คอนเฟิร์ม
confirm confirm
จ้า
ดันมันอ่ะ
ท่านเอเจ็บ
เย็นใจเย็นพี่เดีย
พีไฟพีไฟ ใครมาไอ้นี่พี่คนที่มาคุมหลังไอ้พี่คนนี้ใครถืออักอะ
เต้ยมาเต้ยมากูเต้ย ผมไม่ถือพี่ผมถือยาวอักมายาวหมดเลย
ไม่มีเลยเฮ้ยเอ้ยกูจะไปแก้พีไฟแก้พีไฟแก้พีไฟ
เฮ้ยเต้ยสามแยก ละ
ทำแยกทำแยก
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากอ่ะเจ็บมากอ่ะตัวเนี้ย
เปิดให้นะหน้าทำแล้วหลังรอเข้าอยู่
เจ็บเจ็บ
เต้ยล็อกละ
ทำเอทำเอมาทำเอทำเอเดี๋ยวพี่เปิดให้
โดดตามดิโดดตามมา
แยก
แยกบน
หมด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  เฮ้ยโห แยก
เป็นวาตีนฮึบ ทำเอ
โอ้ได้อะไรไม่
ลองบนไวดิเผื่อแพ้เกมไว
คือเ
ลองบนไวดิ
ท่นเอลงไม่ได้ว่ะ
ลองบนไวดิบนไวดิเผื่อแพ้เกมไว
ไฟสีไฟบน มากูเปิดให้กูเปิด
เผื่อแพ้เกมไวเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลย
ใส่โดนใส่เลย24นะ สวยปุ๊บ เขาบีนะ
สามแยกตัวหนึ่ง
เขาบีไว้เต้ยเราดักเต้ยเราดัก
เฮ้ยโอ้โหบีเยอะบีเยอะ
เต้ย
เอดีเอดีเอดีโยกเอดี
ครับ
โอ้ไม่ตายผมแบบจาก
เอ้ยพลาดว่ะ บักตัวนะ
แบบนั้นเลยแบบนั้นเลย
ตัวนี้เจ็บ
สามทางสามทาง
ขึ้นบักขึ้นบักกดยาวขึ้นบักกดยาว
บักนะ
ขึ้นบักมาเลย
มีเปล่า
ไม่อยู่บีอยู่บีเสียงอยู่บีเสียง
บัก
อยู่บักอยู่บักอยู่บัก
อยู่ทด อยู่บักกับบีนั่นแหละสองทาง บีบีบีอยู่ในบีวิ่งเข้าไปแล้ว โอ้โห
ตาย
สามทางสามทาง อยู่บนห้องลับห้องลับมันอยู่ห้องลับ มันรู้วิ่งลงมาแล้ว เงียบดีพี่ฟังให้ท่านเอท่านเอท่านเอ
กลาง
เวลาเข้าบีไปเลยเข้าบีคุมเลย
นัดเดียวนัดเดียวตาย
นั่งบวกไปเลยขึ้นไปบวกเลย
Bomb has been planted.
มันสวยงาม
เออ
สวย
เอ้ยขอวิ่งนี่อีกสักตาหนึ่งนะ
พี่ โอเคโอเคตามบายเลยฟุกเปิดสวยอ่ะเอาเลย ฟุกเปิดได้เอาเลย
อ่ะเต้ย อ่ะเต้ยล็อกให้หน่อยนะเต้ย
เต้ยเราเข้านะเดี๋ยวเราเข้าบนนะ
ระวังนะ มันจะดัน
รอยฟุกเปิดนะ
สวย
สวย ลงเอฟุกเข้าสามแยกฟุกเข้าสามแยกมา
สวย
หมดแล้วบันไดหมดแล้ว
บน
เอา
บนบันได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 บน
ลงสามแยกมาลงสามแยกมา ไอ้บักนี้
โอ้ยบนน่ะสองเจ็บแล้วตัวนึง ว่า
สวยเออ
อ่านลุกเปิดลั่นเลย
เฮ้ยรอบนี้หันลูกลั่นเว้ย
โอ้โหมันโหดพี่ เลย
จับกล้องหันลูกคาดยากจับกล้องโหดนะ
เออใหญ่
ไม่ใครลั่น
อี
บนบนบนเอ้ยเดี๋ยวบนให้เอ้ยช้าละช้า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 เล่นช้าเล่นช้าเล่นดีกว่าทีมช้าเล่นทีม เขาเล่นช้าละ
ไม่บอกให้เร็วเลยเนี่ย
โอ้โหจะเล่นเร็วไงเขาแพ้game
ที่วัดผู้หญิงให้เด็กคนนึง
เร็วเรา
เออใช่ใช่แพ้ game เร็วแหม อย่าสอนตัวกันเข้าอย่าสอนตัวกัน
คนเข้า
ลงสามแยกลงสามแยกไงสามแยกมา ถ่ายบักไปเลย
บักเจ็บบักเจ็บ
บัก
เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้
แค่ในคนนึงแค่ในท้าย บักแค่ห้องวางคนนึงห้องวางคนห้องวางคน วาง ในนี้ดิเดียวซ้าย บักในบีสองในบี เออ เอ้ยสามแยก ยาววะโดดเจอคนเดิม
ยาวยาวยาว
จะสว่างเสร็จแล้ว
โทษก็บอกก่อนดิจะ
วิเดียวเอง
ได้ไม่ยิง
เอ้ยเอไวเลยนะฟุกเปิดดิ
เอไหนเอาวิ่งล่างวิ่ง
วิ่งตรงล่างเลย เปิดเลย เอตายเอวะ บนดันบนดันบนดัน วิ่งมาดัน
โอ้
มาดันเมไป
วางเอแล้วนะ
ซากซากมีซากตัวนี้ซากอยู่บน
ระเบิด เป็ด
อันหนึ่ง
กูไม่ได้ยิงเลย
ซื้อฟรีไฟอยู่
เอาเต้ยยาว
พี่เดียดูบอลแล้ว
เอาให้พี่ดูบนเหรอ
ผมรอแต่ ผมรอยิงให้ผมรอยิงให้
ไอ้มอนไว้
ยิงยังไงล่ะ
ยาวไม่มีเลย
เอ้ย บนวายช่วยวายหน่อย
เฮ้ยระเบิดระเบิด เจอ
โอ้ย
เอ้า
เข้าบีไปเข้าบีไป
โทษ
เอ้า
เจ็บเจ็บ
เอาแล้ว โอ้
ไม่เป็นไรเอามา
เย็ด
เลยขอบน
ขอวินเดียวขอวินเดียวพี่เดียกันบนเลย
ขอกันบนเลยขอกันบนเอง
ไม่ต้องตัดนะไม่ต้องตัดนะขอวินเดียว พี่กันบนไปเลย
เดี๋ยวกูกันบนเองชิปกูกันบนเองชิป
กัน บนสามคนเลย ดูเอง ไม่ต้องตัดนะเอาวินนี้วินเดียวให้ได้ก่อน ขอวินเดียวเนี่ยเฮ้ยเสมอ
บนมาเยอะเหมือนเดิม
เฮ้ยยังไม่เหลืออีกเหรอวะ
ตัวนี้ฐานตัวนี้ตัวโยนระเบิด
เฮ้ย ไปรวมบีไปรวมบีดีๆขอมารวมบีดีๆอยู่บักคนนึง
มันอยู่ฐาน
อยู่ในบีสองผมยืนห้องวางให้ ขอดีๆเลยนะรอบเนี้ย
เฮ้ยวนวนวนมันจะเข้าบีจะเข้าบี
ไอตัวบีกันไว้ดิ
เฮ้ย
ไอ้มาเจ็บมาเจ็บ
เออ
เออ
อะไรแม่ไหน
ตกใจดันละดันเลยเฮ้ยพี่วินเดียววินนี้ได้ก่อน
เฮ้ยเออเชื่อพี่
ดันได้ ไว้
มันเชื่อพี่เชื่อพี่
จ้า
ไอ้วาย
03
ปาดซ้าย
รออยู่ปาดรอบนอ่ะ
ไม่ทันแล้ว อุ้ยได้ตัวหนึ่ง หัวหน้า
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้ย จะเรียกเจ็บนะทีเล็กไป ระเบิดบน
เปิดระเบิดระเบิดระเบิด
อยู่ฐานตัวนึง
ได้ไปอยู่บักไป
ต้องอยู่บล็อกไปเดี๋ยวกูดูเอง
ได้อยู่สามทางนี่ก็ได้ดูเอดูยาว ไอ้วางเอ
เอวางเอวาง
ห้องเอตัวแท่นตัวแท่น
โอ้เหี้ย
เอโดดดิท่านเอโดดดิ
โอ้โห
โดดไม่ได้ระเบิดระเบิด
โดนแท่นโดนอย่างนี้
โอ้ยสองลูก
โอ้โห ระเบิดมากอะเมื่อกี้
ขอวินเดียวเฮ้ย
เออวินเดียวเอาดิ
เดียว
ใจเย็นดิใจเย็นเล่นใจเย็นใจเย็น
ตัดทำไมโอ้เอาดีๆดิ การที่อยู่ในดิวินเดียว เกียร์เล่นไหนเนี่ยเล่นบีไปเลยผมดูเอห้า
กันเลยกันเลย
บนนะบนนะบนนะ
เข้าไปแล้ว
โอ้โห
ฮันเบเกอร์
รอดูหลังให้อยู่
มีบอล
เออ
ไอ
มาขอปิดห้านะวินที่ห้านะสามวิน
มาแล้ว เออขอปิดห้าขอปิดห้า
เดียวดูบนกันไปเลย
ไม่ลั่นเลยเงี้ยรับกู
ขอปิดที่ห้านะ
เฮ้ยยาวหมดยาวหมด
ปล่อยวาได้ไหมปล่อยวายาว
เอาหมด ยาวสามตัว เออ บนสอง
เราอีกห้าตัวเลยนะเว้ย ชนะตัวอะไร
บนอีกตัวนึง เออ
เออพี่เดียสวย
ไอ้เหี้ยแม่
มึง
เย้ยแต่เอาเล่น อ่ะนะ เอาไว้ได้ดิ
โอ้หน้ากากหลุดยาว
กี่ตัว
เดียว
เฮ้ยโอ้โหระเบิด
หลบไม่ทัน เจ็บสองตัวเจ็บสองตัว
กูยิง
แบบแรก
สวย
24 73
ยาวโดนไว้ให้ยาวหนึ่งตัวนึง
สวย
พร้อม
เฮ้ยเอวาง
เอาไหนวะ
วางเอ
เอวางวางเอ
มารอก่อนนะนึง
ไม่ทันแล้วโดดมาแล้ว
นี่อยู่ห้องแบบนี้
ห้องห้องห้องอยู่ในห้อง
เออ
โอ้โห
ไอช็อตมาปะเนี่ยเหลือ20กับ3อยู่
โอ้โหเปิดยังเทพ รับยังเสี่ยว
Bomb defused.
ไม่เสียมากอะไร
เอาให้ได้นะทีนี้ปิดให้จบเลยนะ เจบีได้เจบีได้ นี่
เปิดแล้วเปิด เฮ้ย ไกล
แค่ไหน
เนี่ย
ซื้ออะไรกัน
คือไม้ไข่มั้งวะ
แม่ง